สวัสดีค่ะ มีหลายท่านนะคะทักมาถามเมธาวีค่ะ ว่าแก้ไขหน้าโปรไฟล์ทำยังไง ให้มีผู้ติดตามของเราเยอะๆนะคะ อันดับแรกค่ะ เราเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรานะคะ เราต้องไปแก้ไขที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเราก่อนนะคะ เริ่มจากการเปลี่ยนรูปของตัวเองนะคะ หากต้องการบินเป็น Business ก็สามารถเปลี่ยนรูปให้ตัวเองเป็น Business หรือสื่อถึงตัวเราได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปที่เมนูคำว่าชื่อค่ะ ชื่อนี้นะคะก็เปรียบเสมือนหน้าร้านของเรานั่นเองค่ะ หน้าร้านแพลตฟอร์มของเราตั้งชื่อเป็นอะไร แนะนำนะคะให้เป็นชื่อจริงของเราก่อน เพื่อที่จะสร้างตัวตนให้คนรู้จัก ให้เพื่อนจดจำเราก่อนนะคะ แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นนามแฝง หลังจากนั้นนะคะ เมนูถัดไปก็เป็นชื่อของผู้ใช้งานค่ะ ก็ใช้ชื่อเดิมเลยค่ะ ที่เคยเขียนไว้ตั้งแต่เริ่มต้นวันที่สมัครนะคะ แล้วก็ประวัติ ของ TikTok นะคะ ประวัติตรงนี้เขาเรียกว่าคอนเทนต์นะคะ คอนเทนต์ก็คือสื่อถึงตัวเรานั่นแหละค่ะ ตัวเราต้องการสร้างตัวตนแบบไหนก็เราเขียนคอนเทนต์แบบนั้นเลยค่ะ ของเมธาวีนะคะ ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์สร้างรายได้ 100% สนใจกดลิงก์นะคะ นี่คือตัวตนของเมธาวีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ลิงก์สปอนเซอร์เว็บไซต์ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลิงก์ที่ดึงมาจากของบริษัทค่ะบริษัทของเมธาวีที่ทำอยู่นะคะ เป็นลิงก์สปอนเซอร์ ท่านใดที่สนใจสินค้าหรือสนใจข้อมูลต่างๆ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไป มันก็จะไปเด้งในลิงก์บริษัทเว็บไซต์ของบริษัทของเรานั่นเองค่ะ เสร็จแล้วรูปแบบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถกดลิงก์เข้าไปดูและสามารถกดตอบคำถามได้เลยค่ะ นี่คือแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะ ที่สามารถทำการตลาดออนไลน์บน TikTok ได้เช่นเดียวกันค่ะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านนะคะ แล้วสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้เมธาวีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ